ครับ สวัสดีครับนะตัว เอฟ ซี เข้าใหม่อีกคันครับนะนี่คือ Honda Civic เอฟ ซี ครับนะ หนึ่งจุดแปด อี แอล ครับนะตัวท็อปของเราปี สองพันสิบเก้า ครับนะเลขไมล์แสนสี่ครับนะราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะสามารถฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าร้อย สบายสบายเลยนะใครเงินเดือน สองหมื่น นะมาคนเดียวจบเลยครับนะหรือสุทธิ สองหมื่น ขึ้นนะมาหาผมเลยนะลูกค้าต่างจังหวัดสามารถซื้อรถไปกับผมได้เหมือนกันนะไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพครับนะเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านเลยพออนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับนะจำป้ายทะเบียนไว้ครับนะหนึ่งสามศูนย์สี่เข้าใหม่ครับนะสวยๆอีกครั้งครับนะรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับนะแมนน้อยเพชรยนต์นะคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับนะวันนี้ผมก็ถ่ายทำอยู่ที่สาขาสองนะเพชรยนต์ครับนะอยู่ตรงถนนเสรีไทยเลยนะวันนี้ใครเป็นสาวก Honda Civic ห้ามพลาดครับนะ Civic เอฟ ซี มาแล้วครับนะปี สองพันสิบเก้า ครับนะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ครับนะเลขไมล์แสนสี่ครับนะราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะสามารถฟรีดาวน์ผ่อนแปดสิบสี่งวดนี้ยาวๆได้นะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทโจทย์ฟรีดาวน์มาหาผมเลยครับนะบอกเลยว่าที่นี่ฟรีดาวน์ได้ทุกคันครับ คันนี้สวยๆเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆครับนะทะเบียนหนึ่งสามศูนย์สี่เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วนะก็เป็นตัวท็อปครับนะตัว อี แอล นะอ่ามีคนถามว่าตัว L คืออะไร มีตัว E แล้วก็ตัว อี แอล นะ L คืออะไร L คือ Limited นะอ่า L คือ Limited ครับนะสีสวยครับคันนี้ ตัวนี้ครับนะปี สองพันสิบเก้า ด้านหน้ายังแจ่มครับนะพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ครับนะ Daytime Running แบบ Gliding สวยๆครับนะพร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้แล้วครับนะตัวคิ้วไฟตัดหมอกเป็นโครเมียมของแท้ไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกครับนะให้ดูก่อนนี่ครับนะกันชนด้านหน้าตัวแก็บนะ อ่าตัวแก็บครับระหว่างตัวรถกับตัวกันชนไม่มีอ้าแน่นอนแล้วก็โคมไฟนี้ใสๆเลยนะโครเมียมนี่แจ่มๆครับนะรอยหินกระเด็นแทบไม่มีนะผมให้ดูก่อนนะสวยๆอย่างนี้หายากครับนะพร้อมกับฝากระโปรงครับนะสันเหลี่ยมคมๆอย่างนี้เลยถ้าใครอยากได้รีบติดต่อมานะครับนะโจทย์ฟรีดาวมาหาผมเลยนะส่วนลูกค้าอยากถามว่าตัวเองสามารถซื้อรถได้ไหมโทรมาปรึกษาผมได้ครับนะรับสดนะมีเล่มเขียวเกษตรกรก็สามารถซื้อได้นะอ่านะหรืออ่าทำงานไม่ครบไม่ครบยังไม่ผ่านโปรเงี้ยก็มาปรึกษาได้ถ้าต่อเนื่องจากที่เก่าสามารถซื้อได้เหมือนกันนะแค่มีสลิปเงินเดือนให้ผมครับนะแล้วก็มีเดิน statement สวยๆนะออกรถได้เหมือนกันนะครับนะโอเคมาในส่วนถัดมาครับนะตัวล้อครับนะนี่ครับนะล้อเป็นเทาดำครับนะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะ ของดันลอปนะผมว่าใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะดูจากสภาพของยางแล้วครับนะ นี่นะสีสวยนะแจ่มๆอย่างนี้หายากครับรอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีเลยนะ อ่าการ mark ครับนะตัวโช้คจากโรงงานอยู่ครบครับนะจูเมตอาร์คอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลย นี่ครับนะสภาพสวยๆนะ แจ่มไหม สวยนะ ถ้าเป็นผมผมอยากได้คันนี้เลยนะอ่าสวยมากครับนะสีขาวมุกนะ สีขาวมุกนะ สีพิเศษครับนะ อ่าใครอยากได้ติดต่อมา ตัวกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วครับนะ แล้วก็ตัวนี้ครับนะ LaneWatch ครับนะ นี่นะ มีมาให้แล้วครับนะ มองจุดอับครับนะ ด้านข้างนะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับ พร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะ ตรงกระจกพับข้างปรับไฟฟ้า แล้วก็ตัวพับไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยครับนะ กระจกของแท้ครับนะจาก Honda นี่ให้ดูก่อนนะ กระจกแท้จาก Honda ครับ ผมเดินดูให้รอบคันแล้วครับ ได้ของแท้มาไม่ใช่ว่ามีชนหนัก แตกแล้วเอาที่อื่นมาใส่นะ ไม่มีแน่นอนนะ ผมรับประกันได้ ถ้าใครอยากได้รีบติดต่อหาผมเลยครับนะ สันเหลี่ยมด้านข้างนี่คมสุดเลยนะ ให้ดูก่อนครับนะ ความเงาของเขานี่บอกเลยว่าสภาพนี้โอ้โหนะ ถ้าเทียบกับป้ายแดงก็ป้ายแดงแหละครับนะ สภาพสวยอย่างนี้ครับนะสวยๆหายากครับนะ พร้อมกับล้อแม็กนะ นี่ครับนะสวยๆนะ ไม่รู้ว่า Honda เขาออกแบบมาไง ผมพูดมาหลายคลิปอยู่นะ ออกแบบมาล้อแม็กสวยทุกคันนะล้อล้อแม็กนี่สวยแบบสี่ล้อเลยนะครับนะ แล้วก็ตัวท่อเฟกครับนะ ตัวท่อหดนะ ไม่มีฉีกขาดน้ำไม่เข้าแน่นอน สภาพบอกเลยว่าแจ่มๆครับนะ เป็นดิสหน้าดิสหลังแล้ว เรียบร้อยครับนะ ระบบความปลอดภัย เอ บี เอส มีมาให้ครับนะ ทั้ง สี่ ล้อเลย ตัวนี้คือตัวท็อปครับนะ ตัว อี แอล นะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้วเรียบร้อยครับ กล้องถอยเขาโคตรชัดนะ นี่ครับนะ โครเมียมลิ้นเขานะด้านด้านล่างนะ แจ่มๆนะสาวกซีวิคห้ามพลาดครับนะ สวยๆนะ โอ้โห แจ่มๆครับนะ ด้านหลังก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วตัวไฟนะ เป็นตัว C นะ เป็นตัว C ครับนะ เขาถึงเรียกว่าตัว เอฟ ซี นะ สีสวยครับ นี่ครับนะ สภาพของหลังคาให้ดูก่อน สวยไหม ผมว่าสวยนะ ด้านหลังครับนะ ปั๊มแดงเป็นสีเดียวกันกับเส้นไล่ฝ้าครับนะ เซ็นเซอร์กระยะถอยมีมาให้แล้วไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเลยนะ แล้วก็ด้านข้างฝั่งขวาผมขอไปยืนอีกฝั่งหนึ่งนะ พื้นที่อาจจะแคบครับนะ นี่คือสาขาสองนะ เรามีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันครับนะ ใครอยากได้ติดต่อมาหาผมนะ บอกเลยว่ายอดขายกระฉูดพุ่งกระฉูดแน่นอนนะ แมนน้อยเซียน บอกเลยว่าเซียนไฟแนนซ์นี่ระดับไฟแนนซ์ความรู้ไฟแนนซ์นี่เหนือเหนืออยู่แล้วนะ อ่า ติดต่อมาไม่ใช่ว่าลูกค้าไปไม่ได้ เอาลูกค้าไปเสียบบัตรทิ้งขว้างนะ ไม่ได้นะ เรามาปรึกษากันก่อนครับมาว่าว่าสามารถออกรถได้ไหมนะอ่าครับนะสวยๆนะ สันเหลี่ยมคมๆครับนะของฝั่งขวาล้อด้านหน้านะ ล้อแม็กบอกแล้วว่าสวยทั้งสี่ล้อครับนะ สวยทั้งสี่ล้อเลยนะ สภาพของตัวโช้คนะ การแต้มสีจากโรงงาน โฟกัสหน่อยอ่าอยู่ครบครับนะ อาจจะมีฝุ่นนิดหน่อยนะครับนะเพราะรถเพิ่งเข้ามา ตัวแก็บนะไม่มีอ้าเลยนะเพราะรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ อ่าเดี๋ยวกลัวจองไม่ทันกันไม่ใช่เลยหรอกเลยรีบเอามารีวิวให้ได้ดูกันก่อนนะ ตัวมือจับครับนะ สวยๆนะ สวยไหมสวยนะ พร้อมกับกุญแจครับนี่นะซิลิโคนนะของคนเก่าเขาเขาดูแลรักษารถดีมากนะ ขออนุญาตเข้าด้านในนะ แต่ก่อนจะเข้าด้านในครับนะ เรามาดูแผงประตูก่อนนะ แผงประตูอ่านะ เป็นออโต้นะ หน้าคู่ครับนะด้านหลังแบบธรรมดาอยู่เซ็นทรัลล็อกให้แล้วเรียบร้อย พับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้าในส่วนนี้ ด้านหลังครับนะ เปิดฝาท้ายด้วยระบบไฟฟ้าด้วยเหมือนกันครับนะ อืมนะ สวยนะ ตรงนี้เป็น soft touch นะ อ่า ตรงนี้เป็น soft touch เหมือนกันนะ เป็นหนังนะ สวยนะ อ่าแจ่มๆครับนะ หายากนะสภาพอย่างนี้เบาะปรับไฟฟ้าครับนะแปดทิศทางครับนะ สวยๆนะ อ่า สวยๆนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะ อ่าหกทิศทางหกทิศทางขออภัยนะ ถ้าแปดทิศทางเขาจะมีตัวดันดันหลังด้วยนะ อ่าเขาจะมีตัวดันหลังด้วยนะ ตรงนี้ก็เป็นพวงมาลัยสามก้านครับนะสวยๆเป็นพวงมาลัย multifunction ครับนะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงของเครื่องเล่นได้ ส่วนฝั่งขวานี้ก็จะสามารถอ่าควบคุมตัวหน้าจอแสดงผลข้อมูลได้เหมือนกันนะคาน A ครับนะ หัวน็อตนี้ไม่มีคมเออไม่ใช่ไม่ไม่มีคมนะ หัวน็อตนี้มีคมกริบแน่นอนครับนะไม่เคยโดนประแจแตะมาบานพับบนกับร่างครับนะไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะ พร้อมกับคาน B นะผมให้ดูก่อนนี่ครับนะสภาพสวยๆนะสภาพสวยๆอย่างนี้หายากเลยตัวยางประตูครับนะ ไม่มีฉีกขาดแน่นอนครับนะ นี่เลยสภาพเป็นแจ่มจุดเม็ดอาร์ครับนะอยู่ครบปกติเหมือนเดิมนะ สวยๆอย่างนี้หายากนะบอกบอกเลยว่าสวยมากนะเบาะทรงสปอร์ตเข้ารูปครับนะ รับสรีระบอกเนี่ยนั่งสบายสุดๆครับนะ ขออนุญาตเข้าในตัวรถครับนะ จะได้สตาร์ทรถให้ดูกันนะ ให้ดูกันครับนะ ผมเนี่ยบอกเลยว่าจริงใจที่สุดแล้วนะในมีนบุรี เชื่อผมไหม ต้องเชื่อผมแล้วนะ ลูกค้าไปไม่ได้ก็บอกว่าไปไม่ได้นะ ก็บอกตรงๆไปเลยนะ ไม่ใช่ให้ไอไปขายฝันให้ลูกค้านะ ไม่ใช่นะ อ่า ไม่เคยขายฝันให้ลูกค้าครับ ลูกค้าส่วนมากมากับผมนะ อ่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่านนะ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะ ลูกค้าไปทำที่อื่นมาแล้วไม่บอกผมนะ ก็มาจัดกับผมก็เรียบร้อยครับ ติดแท็กไปนะ ขอแค่บอกตรงๆครับนะ เรามีไฟแนนซ์หลบให้นะ แล้วก็หน้าจอครับนะ บอกเลยว่าเป็นดิจิตอลครับนะ สวยไหม สวยนะ ตัว อี แอล ครับนะ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไมล์แสนสี่ครับนะ เลขไมล์แสดงที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรครับนะ หน้าจอตรงนี้ เจ็ด ขนาด เจ็ด นิ้วนะ ขนาด เจ็ด นิ้วนะ สวยๆนะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะ ปกติเลยนะ ใครอยากเอามาเชื่อมต่อก็ลองลองมาดูได้นะ เดี๋ยวผมพาสอนก็ได้นะ เบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะ ปุ่ม Econ นะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะ สภาพแจ่มๆนี่สวยครับนะ นี่นะ มีมาให้แบบโอ้โหนะ ออปชั่น Honda บอกเลยว่าจัดเต็มครับนะ ใครเป็นสาวก Honda ห้ามพลาดนะ อ่านะ นี่นะ สวยๆครับ แจ่มๆสภาพหลังคาจะไม่ใช่เป็นผ้ากำมะหยี่นะ เขาจะเป็นเหมือนเหมือนผ้าไหมเลยนะ สวยไหม สวยนะ อ่า น่าสะอาดตาสุดๆเลยครับ ด้านหลังตัวบอกบอกเลยว่าแน่นๆครับนะ ไม่มีขาดไม่มียุบตัวแน่นอน ใครอยากได้คันนี้รีบติดต่อมาครับนะ คอนโซลด้านหน้าสวยๆเลย แล้วพร้อมกับนี่นะ สามารถสไลด์ได้นะ สามารถสไลด์ได้ อ่า ที่วางแก้วมีมาให้ว่างขวางเลยนะ เบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย push start แล้วเรียบร้อยครับนะ อ่า ตรงนี้ทำเหมือนแคปไลน์นะ ผมชอบตรงนี้แหละนะ สวยมากนะ เขามีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะ คอนโซล ระบบแอร์แบ็ก เจ็ดที่นะเจ็ดตำแหน่งนะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะ ตัวฟิล์มนะ ลืมให้ดูตัวฟิล์มครับนะ ฟิล์มขนาด สี่สิบ นะกำลังพอดีเลยให้ดูสีจริงกับสีผ่านฟิล์มก่อนนะ นี่นะ อ่า สวยๆครับนะ อยากได้ก็ติดต่อมานะ อยากได้ติดต่อมานะ อ่า เป็นของลามิน่าครับ ของแท้ตัวฟิล์มไม่มีการเสื่อมสภาพ เดี๋ยวผมเปิดถาท้ายด้านหลังนะ อ่า ก็เปิดแล้วเรียบร้อยนะ แค่กดอย่างนี้เลยนะ แค่กดอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราก่อนไปดู อ่า ที่เก็บของด้านหลัง เดี๋ยวเรามาดูห้องผู้โดยสารก่อนครับนะ มา ห้องผู้โดยสารครับนะ ถือว่ากว้างขวางเลย อาจจะมีแดดนิดนึงนะ เอฟ ซี นะ นี่นะแจมๆครับนะตัวเบาะครับนะ ไม่ขาดไม่ยุบตัวครับนะ ไล่ตะเข็บด้วยด้ายสีขาวครับนะแจมๆอย่างนี้เลยนะ สวยไหม สวยนะครับนะ คอนโซลด้านหลังครับนะ ไม่มีไม่มีรอยของแดดเลียเลยนะ แอร์แบ็กด้านหลังเขามีมาให้ด้วยนะ นี่นะ ด้านหลังความปลอดภัย Honda บอกเลยว่าจัดเต็มนะ ออปชันนี้เขาไม่ห่วงครับนะ คานบีอยู่ในสภาพดี ขออนุญาตเปิดกระดูกงูให้ดูแล้วกันนะ อ่า ไหนๆก็มาถึงนี่แล้วนะ ไหนๆก็มาถึงนี่แล้วนะ เปิดให้ดูเลยครับ นี่ครับนะ จุดเม็ดอาร์คอยู่ครบครับนะ สีเดียวกันกับตัวรถแน่นอนนะ นะ สีขาวมุกครับ สีหายากนะ อ่า สีสวยครับนะ ด้านหลังนะมาพร้อมกับตัวอ่าที่เก็บสัมภาระถือถือว่ากว้างขวางเลย สามารถใส่กระเป๋า big size ได้สี่ใบนะ พื้นที่เหลือๆด้วยครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะล้ออะไหล่ครับนะมีให้ครบครับนะ นี่ชุดอุปกรณ์ถอดล้อครับ ชุดแม่แรงอยู่ครบเลย ครับอ่าในส่วนถัดมามาดูฝากระโปรงนะ ฝากระโปรงขายึดครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะ แล้วก็ท่อเฟกครับนะ ไม่แตกครับไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวพลาสติกเลย แล้วก็ตัวน็อตนี่ครับนะ หัวน็อตนี่คมกริบมาก ทั้งสองฝั่งให้ดูก่อนนะ หัวน็อตคมกริบมากทั้งสองฝั่ง ถ้าอยากได้ก็ติดต่อมานะครับนะ อ่า เราคัดรถเกรด A อยู่แล้วครับนะ ซื้อไปไม่ต้องเอาไปลุ้นว่าเอาไปซ่อมครับนะ เอาไปใช้งานยาวๆ เพราะอะไรอ่ะ เราเป็นเต็นท์ระดับสามของประเทศนะ ไม่ใช่ว่าเต็นท์เล็กๆครับนะ ที่ว่าเอาไปเอาเกรด B เกรด C มาทำเป็นเกรด A ขายอย่างเงี้ยเอาแล้วเอามาขายถูกๆนะ ไม่ใช่นะ นี่ไม่ใช่เพชรยนต์นะ เพชรยนต์บอกเลยว่าเราขายรถคุณภาพครับนะ เราขายรถคุณภาพครับนะ ซื้อไปลูกค้าต้องเอาไปใช้งานยาวๆครับนะ มีแค่ตังค์เติมน้ำมันและขับแค่นั้นพอนะ อ่านะ เรื่องของเหลวเรื่องอะไรผมเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะ ก็นี่เลยครับนะ สภาพรถเกรด A ครับนะ ใหม่กริบครับนะ ไม่มีรอยคราบน้ำมันเครื่องเลยนะ ไดสตาร์ทเห็นยางทองแดงครับนะ นี่นะ ไม่มีเขม่าของแปรงถ่านแน่นอน จุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบครับนะ แบตเตอรี่เกินปีครึ่งเปลี่ยนให้ครับนะ ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานเปลี่ยนให้เหมือนกัน ตัวซุ้มโช้คครับนะ จุดเม็ดอาร์คอยู่ครบปกติเหมือนเดิมนะ ทั้งสองฝั่ง อ่า ผมให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะ นี่ครับนะ มาร์คชมพูนะ จากโรงงานอยู่ครบเลย สภาพใหม่กิกอย่างนี้หาดูยากครับนะคานหน้าหม้อน้ำไม่หักอยู่แล้วนะ ตัวหม้อน้ำผมอยากให้เห็นคีบเหลือเกินนะ เห็นไหมนะ ตัวคีบครับนะไม่มีล้มครับแล้วก็ขายึดฝากระโปรงครับนี่หัวน็อตนี่คมกริบทั้งบนและล่างครับนะสันเหลี่ยมนี่คมๆนะ อ่า มอกครับสติ๊กเกอร์มอกยังอยู่ครบนะแล้วก็ซิลิโคนตรงนี้สามารถเอาเล็บจิกอยู่ได้นะถ้าแข็งแสดงว่าคันนั้นไม่ใช่แล้วนะเอาไปทำข้างนอกมานะตัวยางกันลมนะยางกันลมสำหรับเอาลมเข้าตัวนี้นะตัวกรองอากาศครับนะอยู่ในสภาพดีเป็นยางกันลมกันความร้อนด้วยกันได้ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย องศาเลยถือว่าดีเลยนะอ่าอยู่ในสภาพดีครับไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวยางสันเหลี่ยมคมๆนะแล้วก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงอีกฝั่งหนึ่งนะขายึดครับนะหัวน็อตนี่คมกริบเลยนะตัวนี้สี่สูบสิบหกวาล์วครับนะอ่านะเครื่อง i อ v Tech ครับนะขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรครับนะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าลื่นปื๊ดป๊าดแน่นอนอัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องไปสืบครับนะรถเขาประหยัดอยู่แล้วครับนะถ้าใครอยากได้แค่ติดต่อมานะสำหรับสาวก Honda ครับวันนี้ครับนะห้ามพลาดครับนะวันนี้ก็อยู่กับแมนน้อยเพชรยนต์นะแมนน้อยเพชรยนต์ก็จะขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวถ้ามีคันใหม่หรือสวยๆเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นอ่า crv hrv นะ บี อาร์ วี Civic City อย่างเงี้ยนะ Accord อ่าต่างๆถ้ามีเข้ามาผมจะรีบมารีวิวให้ได้ดูกันนะตัว City พันโบแล้วก็มีนะสีเทาแลมโบด้วยนะครับนะสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยๆอย่างนี้ครับนะสุดท้ายนี้แมนน้อยก็สวัสดีครับ